สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับผมเอ่ม Haris กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเออไม่เออเออ สอนคอมโบผมไฟนะ โอเค เมื่อกี้เปิดมาผมก็โดนฆ่าเลย แต่ไม่เป็นไรช่างแม่มันดิ คือคอมโบที่เป็นคอมโบที่ผมคิด มาเองเฮ้ยเลย โอเคเอาละ โอเคเอาละคอมโบนี้ไม่ได้คอมโบแบบทีเดียวตายนะแต่ถ้าใครอัพผล แบบถ้าใครอัพผลเลือดก็คือแบบตายอาจจะตายได้นะ โอเคมาเลย C S C แล้วก็ อืมแล้วก็ V แล้วก็ V เออแค่นี้คอมโบผมจะให้ตัวด้วยนะไม่เหมือนเมื่อกี้โอเคเอาใหม่ โอเคนี่แบบไม่ตื่นนะ แล้วก็ C ก็มาใกล้ๆแล้วก็ตี อันนี้นี่ อันนี้ก็มาใกล้ๆแล้วก็ แล้ว ก็ บอลเก่งกิที่จริงมันไม่ใช่บอลเก่งจริงหรอกมันเป็นแค่ มันคล้ายๆโอเคแล้วก็ผมก็จะปิดซ้ำด้วย สวย นี่แหละคอมโบที่ผมใช้ คอมโบกากๆก็ง่ายแบบนี้แหละ เอา ตั้งแต่ท่าหนึ่งท่าสองท่าสี่ ท่าสามท่าสี่ ส่วนท่าห้าเหรอเป็นท่าเป็น เงา คอมโบนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะ โอเค เนี่ย โอเคแค่นั้น ผมก็จะมารีวิวผมไฟด้วยเลยละกัน ขนาดนี้แล้วอะ เอ้ยมันมันพี่ฟันมันพี่ฟัน โอเคมารีวิวกัน ท่าแรกคือท่าเอ่อเหมือนจะปล่อย ไฟมานะแบบปุ๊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 บแบบนี้เลย แล้วท่าที่สองก็เป็นท่าเอ่ออะไรวะ เออ ก็เป็นท่าเอ่มลำแสงแบบนี้ นี่แบบไม่รีนี่แบบไม่ได้ตื่นนะ แล้วท่าสามก็จะเป็นแบบนี้ปุ้มเหมือนจะมาตบตีแล้วท่าสี่ก็คือ ถ้าเรียกลูกบอลไฟออกมาแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูแบบนี้ โอเค แล้วท่า F ก็คือท่าบิน แล้วก็ส่วนฟาร์มแหละแป๊บนะขอไปรับ quest แป๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิงตูนี่ตูเอ้ยมัน reload คนนั้น reload นั้นนิดหน่อยนะ โอเคไปสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย โอเคมาแล้วเควส นี่คือแล้วดูตามผมดิผมไม่รู้นะว่าเอาไว้ทำอะไร เอ้ยนี่ โอเค แล้วก็ผมก็จะมาฟาร์มให้ดูนะแล้วผมก็จะท้า คนอื่น V V V หนึ่ง V หนึ่ง V หนึ่ง โอเคนี่นี่นี่คือการฟาร์มนะ โอเคมา รอรอรอ อันนี้คือการฟาร์มของผมรอมา รอพวกนี้มา โอ้โหเช็คโอเคอันนี้เป็น combo เอง combo combo ทีนี้เลือกขึ้นน่ะ แล้วก็ โอเคแค่นี้แหละเอ๊ะยังมีหนึ่งตัวเหรอ นี่ เออเป็นนี่คือผลไฟแบบยังไม่ตื่นนะ นี่แบบยังไม่ตื่นนะโอ้แล้วน่ะ เขาจะตื่นขนาดไหนวะ โอเคผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆไปนะ อืมเอาสัตว์ ผมอาจจะไม่มีตับที่เท่แต่ผมก็ใส่ได้อยู่ Yes, yes, burn up โอเค ชาวฟาร์มก็ดีนะ สวย อันนี้คือการบอลของผม โอเค อัพเวล อัพแป๊บ โอเค อันนี้คือการแบบนักของหาคนแป๊บนึง เอาผมเป็นแค่เผ่าสกายเพีย เพียมาก เป็นไง เป็นไง เป็นไงกับการเล่นมุกของผมเหรอ จืด โอเค ผมชอบเกาะนี้กันบรรณาขอเปิดเสียงแป๊บนึง สงบ โอเค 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 แล้วผมลอง ผมโอ้ยนั่นก่อนสมบัติสีฟ้า ได้เงินเลิศ โอเค ผมลองไปตีบอสก็อีนิวดูนะ โดยที่รู้แค่นี้ ไม่นึกว่ามันเกิดอะไร ผมก็แค่มีอาคิหลอกกับ กับเอ่ออาคิเกาะ กับเอ่อ กับ เจชมิตัน เฮีย ตัดเกือบโดน โอเค อืม โอเค มาได้เลย โอเค ตอนนี้ผมก็มีคนมาดี หนึ่งวีหนึ่ง หนึ่งวีหนึ่ง จะช่วยเขา แต่ผมช่วยเขาดีแล้วกัน เอ้ยเอ้ยใจเย็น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 โอเคกูยังไม่ใช่โอเคกูยังไม่ใช่ท่าเลย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ เก๊กตัวเก๊กตัว อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ จับถุงจานฮาริเลียมจับถุง ทาน โอ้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  อาจาเจ้าเป็นอยู่เอ้ยเอ้ย โอ้ รอด กูรอด กูแล้วไม่ตาย โอเคทำไม พีพี มีสอนซ้ำ เออโอ้โหโอ้โหแต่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 ผมมืดผมมืดแต่แต่แต่ผมมืด โอเคผมชื่อไม่เก่ง